มันได้วกว่านี้สมัยดีพี่น้องตอนนี้มาหดวัดชินใส่นะวัดชินใส่อยู่เมืองเฟืองเด่นแดดตอนนี้ยังบนท่านได้เข่าวัดชินใสเถอะกําลังจะเข่าไปพี่น้องแล้วมันบนหงส์ใช่ไหมคร เขาให้พี่น้องเมองวิวผู้พาปลาดงอยู่วัดซินไซนสวยงามายพี่น้องอมื่อนี้เป็นวันปกติเด้จอจมบ่มีแขกรายเท่าไดงเขอเลี้ยวใช้รถขึ้เ,เขาข้างอหนสวยงามเลยสวยงามเลยพี่น้อง นางจะหมวกเลยด้วยนะหมวกเลยด้วยแป๊บนึงอ่าเน็ตแจ้งบอกเสถียรเท่าไหร่เด้อพี่น้องเบิ่งนํากันเด้อวัดสินไสพี่น้องอยู่เมืองเฟื่องเด้อเป็นวัดที่อ่า บรรดาออกต้นหยานนมหมักมาสักัลปุษาลายีิสุทธาผู้ใดมาเมืองเฟืองก็ต้องได้มาวัดสินใสเป็นจุดทำอิฐเต่พี่นออ้องรวบคอพี่น้องสวยงาม่พี่นอ้อง ผู้พาบะดงสวยงามหลายพี่เนอะตอนนี้ดานนาของวัดจินไซเนาะดานนาของวัดจินไซจะประมาณนี้พี่เนงะ้าเป็นวันเสาร์วันจิตนี่นะจะมีผู้คนโอ้ยหลีจะมีผู้คนลาดางเลย แต่เมื่อนี้เป็นวันพระฮัทพี่นอ้องอายุบไปสงมม่งมาเมื่อนี้ก็เป็นา้าพป่าใหญ่ที่เป็นมาเจตางแขวงเป็นอยากมาสักลาบุษยอยู่วัดสิงไซเลยลจะเก็บวิวอ่าที่สวยงามทำอิฐเล่มหนานี่เลยให้พี่น้องเบิงอ่าเน็ตจกโบสเตียนไปไหนนอ้องพีน้องเนาะอุตาเบิงน้ำกันเ้อะ <laughs> จะเข้าประานให้พี่น้องเบิงก่อน ตังน,นี้ประตูทางเข้าของวัดชินไทเด้อประตูทางเข้าของวัดชินไทแต่ถ้าเป็นวันอพักพรเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้องจะมีขายหมักเบงถูกเทียนบูชาหลายขนาดอยู่ทั้งนานนี้จะนี้เป็นวันสรวันาทิ กำบลคอยมีคนมาหลายป้ายแต็มขนาดมีอยู่โบหลายพี่น้องเนาะมีอยู่เต็มโบหลายตอนนี้เทาเริ่มเขามาประตู เมืองเฟืองเนาะเขาห้างห้าม้าห้องนี้เนเริ่มจะเข้าไปกาบไหวสักลาบุชาที่วัดสินไซด้านในเด็กนงองไปติดตามกัคน,นี่เด้อพี่ีารประาวาไปเมื่อกี้นะถ้าเป็นวันธรรม,มดาวันพักพรนะ,นะจะมีคนขายเครื่องขายของเต็มอยู่นี่และก็มีอ่า องค์การจะตังหนึ่งที่เป็นมาขายดอกหม้ทูพียนบูสาก,ก่อนจะเข่าพี่น้องเป็เมือนนี้เป็นวันทักวันการอยู่ก็เลยบบคอยมีอันณนาะขายเครื่องลายบันไดมีอยู่แต่ยบลายพี่น้องจะประมาณนี้เท่าที่เห็นพี่น้องจะมีเท่าที่เห็นก็พี่น้องเบงิ่ง อ๋อภูมิสหาพันบริการภายในวัดศิสยาคพุทธาโอ้รับน้าขึ้นรถในดีก็ลเลกแบก็เลยนป่นีนๆๆๆ้ขบคุณไปไปไปุปปูซาเนาะจะมีสุดใหญ่สุสดนหน่อยเนาะสุปปูซาที่นจะอ ไปกาบไหวสักราบุา้ายอยู่ที่วัดซีไส้แกกับประมาณนี้พี่น้องบบไลยปันไดแกกับ okay, uh, ประมาณนี้ <c oughs> จะบบไล่ปันได ทิ่ทัศสวยงามหลายพี่น้องอยู่วัดสินไซสวยงามหลายอีนนี้ทั้งด้านในเนาะสวยงามหลายตอนนี้วิวด้านนอกทัดประตูทางเข้ามาจะประมาณนี้พี่นอ้องป้าภูคาปลาดงสวยสดงดงามหลายเสินได้พี่น้องเด้อมาท่องเที่ยวอยู่มเมืองเื่องอที่ขาดก็ได้ก็คือ จุดทํอิฐคือมาสักกาบูชาที่วัดสินไซก่อนก่อนจะไปท่องเที่ยวแหลงท่องเที่ยวต่างๆย <c oughs> ังเก็บภาพด้านนาใพี่น้องบิง จะย้อนหน่อยหนึ่งนะพี่น้องผู้เป็นผาพที่สวยงามลายพี่น้องธรรมศาสตร์รวนร่นเด้นนี่เด้อธรรมศาสตร์สางมาแท้ ค่อนข้างยังเงียบนะพี่น้องเนาะค่อนข้างยังเงียบผู้ภาพปลาดงสวยงามายลี่นุ๊สวยงามไรลี่แต่เก็บวิวามงามไปฝากไปตอนพี่น้องเด้อ สวยงามอีิงีพี่น้องเจ้าสวยงามหลายแดยดแดดแดดได้มือนี่พีน่น้องแดดอีเล่ตัวน,นี้เป็นทางเข้าอยู่ได้พี่น้องเด้อยังบรดฮอดอาบอนทีส克าบูซาเธอ บอลงามๆจะอยู่ด้านได้เด้อพี่น้องเด้อบอลงามๆจะอยู่ด้านได้ ธรรมศาสตร์สร้างม,มาล้วนๆพี่เนาะสวยงามลายวัดเมืงองอาวัดชิ้นไซ่อยู่เมืองเฟืองเนาะอยู่เมืองเฟือง สถานที่ใช่ไนหะมเาม 5, 6, <000. S 1> ๋าวะนะามคันเพ็งสวยงามได้พี่น้องสวยงามเลยอาจจะเ็ เป็นบอนที่สามใหม่เพราะว่าข้าพเจ้ามาลลยเธื่อยังบ่เห็นจุดนี้แล้วเธื่อวสวยอ่ะอี่ลีพี่น้องตัวน,นี้เพียงแต่ประตูทางเขาเนะยางเขามาโบโบไกลปันได้แต่จุดที่เฮาจะอ่าสักลาบุซ่าจะอยู่บานด้านในเนาะพี่น้องเนาะจะอยู่ด้านใน ป้าสวยงามเป็นวัดที่สวยงามธรรมศาสตร์ล้วนล้วนผู้พาป่าดงป้อสลับสับสอนสวยงามลายพี่น้องเสนเลยทุกคนเ้อผู้ใดที่ยังเคยมาวัดสินไซเป็นวัดหนึ่งที่สวยสดงดงามลายอยู่ในเขตเมืองเฟือง ให้เบิ้งเท่านี้ก่อนพี่น้องให้เบิ้งหดยุดทางเขาเท่านี้ก่อนเขาแปด้านานจะให้เบิ้งอีกบาทหนึ่งขอบใจหลายๆท,ที่ติดตามครับสม้มฝากกดไลค์กดแชร์ให้ซ่องจันทลายสแนลเด็ดเดพี่น้องเด้อผู้ดใดเบิ้งไรนี่ผู้ท่านก็ขอให้กดย้อนล้างขาพระเจ้าแดงขอบใจหลายๆขอบใจบ๊ายบาย